เผย ผลสำรวจสุขภาพคนไทย พบป่วยเบาหวานความดันไม่รู้ตัวห่วงคนรุ่นใหม่ส่อแวว NCDs สูง thecouric.info สวรส สสส รามาเปิดผลสำรวจสุขภาพคนไทยครั้งที่ 7 พบวิกฤตคนไทยป่วยภาวะน้ำหนักเกินโรคอ้วนพุ่ง 27.4 ล้านคนจอเสี่ยงเบาหวานอีก 5.7 ล้านชู Data-Driven Policy ใช้ฐานข้อมูลสุขภาพเชื่อมโยงทั่วประเทศดันมาตรการช่วยคนไทยลดป่วยป้องกันโรคได้ตรงจุดด้านนักวิชาการห่วงคนรุ่นใหม่วัยทำงานส่อแววป่วย NCD สูงกว่ากลุ่มสูงอายุและลดอายุคัดกรองกลุ่มเสี่ยงต่ำกว่า 35 ปี พร้อมรณรงค์ลดปัจจัยเสี่ยงก่อนอายุ 40 ปีหยุดวงจร NCDs ตั้งแต่ต้นทาง เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ร่วมกับสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สวรส และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส จัดงานแถลงผลการสำรวจสุขภาพประชาชนไทยโดยการตรวจร่างกายครั้งที่ 7 พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 ในหัวข้อ สถานการณ์โรค NCDs ของไทยแนวโน้ม และข้อเสนอเชิงนโยบาย ภายใต้การสำรวจสุขภาพประชาชนไทยโดยการตรวจร่างกาย National Health Examination Survey NHES นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สวรส เปิดเผยว่าการสำรวจสุขภาพประชาชนไทยได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2534 ซึ่งเป็นข้อมูลด้านสุขภาพที่สำคัญต่อการดำเนินนโยบายด้านสาธารณสุขของประเทศไทย เนื่องจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข ยังมีข้อจำกัดเฉพาะกลุ่มคนที่ป่วยแล้ว และมารับการรักษาที่สถานบริการ แต่การสำรวจสุขภาพช่วยทำให้มองเห็นภาพรวมสถานการณ์สุขภาพของประเทศชัดเจนขึ้นสวรสจึงให้ความสำคัญและสนับสนุนการสำรวจสุขภาพมาโดยตลอด สำหรับผลการสำรวจครั้งนี้ทำให้ทราบว่ายังมีคนป่วยเบาหวานถึง 27% หรือ 1.6 ล้านคนที่ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวาน และคนป่วยความดันโลหิตสูง 48% หรือ 8.4 ล้านคนที่ไม่รู้ตัวว่าความดันโลหิตสูงสะท้อนให้เห็นว่าระบบสุขภาพของไทยยังมีช่องว่างที่ต้องพัฒนาเพื่อเพิ่มการเข้าถึงและครอบคลุม การสำรวจสุขภาพเปรียบเหมือนการลงทุนด้านข้อมูลที่ช่วยให้ประเทศไทยสามารถก้าวทันสถานการณ์สุขภาพของประชาชน และใช้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในการวางแผนกลยุทธ์ด้านสาธารณสุขของประเทศ โดยเฉพาะการรับมือกับปัญหาสุขภาพที่เปลี่ยนแปลงไปรวมทั้งสามารถใช้ติดตามและประเมินผลนโยบายและมาตรการด้านสุขภาพเพื่อการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นายแพทย์สุภกิจกล่าว นายแพทย์พงเทพวงศ์วัชบูรณ์ผู้จัดการกองทุนสสสกล่าวว่า ข้อมูลสุขภาพประชาชนเป็นหลักฐานสำคัญของการวางนโยบายและยุทธศาสตร์การสร้างเสริมสุขภาพของประเทศสสสเห็นความสำคัญของการสำรวจสุขภาพ โดยได้สนับสนุนการสำรวจนี้ตั้งแต่ครั้งที่ 4 เป็นต้นมาปัจจุบันสสสได้ปรับกลยุทธ์การดำเนินงานโดย ขับเคลื่อนนโยบายด้วยข้อมูล Data-Driven Policy ทั้งในระดับประเทศและระดับพื้นที่ นายแพทย์พงเทพกล่าวว่าโดยเฉพาะในยุคที่ปัจจัยกำหนดสุขภาพของคนไทยมีความซับซ้อนมากขึ้นทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมข้อมูลจึงเป็นเครื่องมือหลักในการกำหนดยุทธศาสตร์จุดเน้นและตัวชี้วัดความสำเร็จของการสร้างเสริมสุขภาพรวมถึงใช้ติดตามผลการทำงานสร้างเสริมสุขภาพของประชาชนข้อมูลจากการสำรวจยังถูกนำไปใช้กำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดหลักของสสส.ระยะ 10 ปีทั้งในด้านการลดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาวะและการยกระดับสมรรถนะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สามารถดำเนินงานสุขภาพด้วยตนเองได้อย่างยั่งยืน การสำรวจสุขภาพนี้เป็นข้อมูลระดับชาติหนึ่งเดียวในไทยที่มีการตรวจเลือดและเก็บตัวอย่างทางชีวภาพเพื่อวิเคราะห์สถานะสุขภาพเช่นเบาหวานไขมันในเลือดไตการทำงานของตับสสส.ได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์ร่วมกับฐานข้อมูลสุขภาพอื่นๆของประเทศเช่นข้อมูลการป่วยและการเสียชีวิตเพื่อนำไปพัฒนาดัชนีภาระโรค Burden of Diseases และคะแนนสุขภาพประชาชน Health Score สะท้อนสถานะสุขภาพของประชาชนไทยทั้งโรค NCDs พฤติกรรมสุขภาพและความเสี่ยงเชิงสิ่งแวดล้อมเช่นการวิเคราะห์พบว่าผู้ที่ดื่มสุราระดับเสี่ยงมีค่าเอนไซม์ตับสูงกว่าคนทั่วไป 3-5 เท่าสะท้อนความเสี่ยงต่อโรคตับแข็งและมะเร็งตับอย่างมีนัยสำคัญทำให้สสส.สามารถกำหนดกลยุทธ์การรณรงค์ลดการดื่มสุราได้ตรงจุดมากขึ้นเป็นพลังสำคัญของการสร้างเสริมสุขภาพยุคใหม่เพราะจะทำให้มองเห็นปัญหาเชิงพื้นที่ได้แม่นยำขึ้นติดตามผลได้ชัดเจนขึ้นและออกแบบนโยบายที่ตอบโจทย์ประชาชนได้จริงนายแพทย์พงเทพกล่าว ขณะที่สนายแพทย์วิชัยเอกพลากรภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีกล่าวถึงสถานการณ์โรค NCDs ของไทยในรอบ 20 ปีหรือตั้งแต่ปี 2547 ถึง 2568 ระบุว่าแนวโน้มโรค NCDs ของไทยเพิ่มขึ้นทั้งเบาหวานความดันโลหิตสูงและโดยเฉพาะภาวะน้ำหนักเกินและอ้วนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลให้ไทยไม่บรรลุเป้าหมายขององค์การอนามัยโลก WHO ที่กำหนดให้ในปี 2568 ไทยต้องลดโรคความดันโลหิตสูงลง 25% และไม่มีคนป่วยโรคเบาหวานโรคอ้วนเพิ่มขึ้น ทั้งนี้จากปัจจุบันคนไทยอายุ 15 ปี